เฮ้ยแล้วมันเอาแกลเลียนจากไหน
ก็สวัสดีครับ เมื่อกี้ก็อัดไปแล้วครั้งนึงครับ แต่ว่าลืมบันทึกเสียงนะครับ โง่เองเป็นความผิดพลาดของทีมงานนะครับ โง่เอง ก็กลับมาพบกับเอเลี่ยนเกมรีวิวอีกครั้ง ตอนนี้มา cast เกมสปอนเซอร์เราเองก็คือเกม เอเลี่ยนปะทะ Predator นี่พ้นช่วงที่เราช็อกไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ พ้นแล้วใช่ไหม เมื่อกี้ก็ชักกระตุกเล็กน้อยนะครับ ถึงกับช็อกเอเลี่ยนมันคลานออกมา บ้าเอง ไปเปิดประตูต่อไป ใน คลิปก่อนๆนะครับ ก็มีคนบอกว่าเสียงเบามากเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ลองเอาไมค์ชิดปากแล้วนะครับ เพราะว่า ถ้ายังเบาอีกก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับ มันคงไม่เบาแล้วล่ะครับ
มันมีทางออกไหม
หรือว่าบินจะแบ็กกลับไป ก่อนบอกให้เอาไอ้นู้นอ่ะ ให้เอาไอ้นั่นนั่น ไอ้ที่เชื่อมเลยกัน
อืม
ไม่รู้สิ
นี่ไงกลับไปแล้ว
ดึงหมดแล้วตรงเนี้ยน่าจะไปประตูถัดไปอะไร ประตูตรงที่บินเพิ่งไปเก็บไอ้นั้นน่ะไปเก็บอันเนี้ย
วิ่งไวครับไม่มีครับ
อ๋ออ๋อ อ๋อเอ้ยเชื่อมันนี้ไหมอ่ะเชื่อมันนี้ไหมอ่ะ ลองดูดิลองดูลองดูลองดู เออเชื่อมเลย
มัน
แหม นั่นไงครับเราเจอทางออกแล้วครับไม่พึ่ง YouTube ครับเกมนี้ว้าว เฮ้ย
มันเอาลูกซองจากไหนอะเราก็ข้องใจ
มันออกมาจากพ่อเลย มันมีพ่อซองกัน กด V กด V กด V
ว้าเพิ่งรู้
แบตเตอรี่หมดเร็วโคตรเลยแต่ว่า
เอาเดี๋ยวเรามันชาร์จนิดนึงนะครับ
ก็ต้องรอมันชาร์จกับ charger ครับ อ๋อตอนที่ดีประหยัดประหยัดไว้บ้างก็ได้ แฟร์หมด ขึ้นไปเลยมันมีบันไดอยู่ข้างหลังอ่ะ
แบบนี้ดีกว่าไม่ต้องเปิดไฟฉาย
ไฟฉายดีกว่าบินไอ้นั่นมันมืดจริงๆอ่ะตัวถึงจะใช้ เพราะว่าลองกด V ดูหมดโคตรเร็วเลยWhat the hell ดูรถ
โอ้โห
ดูแบตรถ
น่ากลัวโอ้ย
เฮ้ยระวังล่วงเลย อย่าท้าอย่าท้า อย่าเล่นกับแรงโน้มถ่วง แล้วขึ้นยังไงอ่ะ
สำรวจถ้ำ
ทำมองเลย ไปไปไป go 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 move it เฮ้ยด้วงด้วง นอนนอนอ๋อนอนตายกับเกตพิษ ตายฉีกขาด้วย เฮ้ยข้างหลัง ไอ้ดวงนี้เราทำเราตกใจหลายคนแล้วนี่ ทุกคนลงไปใจเย็นไว้
รอแป๊บนึงนะครับรอไฟฉายแป๊บ
ชาร์จไฟฉายก่อนนะครับ นั่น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  ตอนนี้ตอนแรกก็จะเล่น Predator ครับแต่ว่า Predator เล่นไป stun เชียวไม่รู้ว่ามันจะผ่านตรงไหนก็เลย เปลี่ยนเผ่ามาเล่นเป็น Marine นะครับ Marine ก็คือมนุษย์ Human Win ส่วนเผ่าเอเลี่ยนก็ไม่ต้องถามนะครับว่ามันคืออะไร เอเลี่ยนไม่ใช่พระแน่นอนครับ เฮ้ยบินหาก่อนเผื่อที่มีประตูให้เปิดแถวนี้ มันจะได้เข้าไปเปิดประตูที่5นั่นน่ะเดินไปทางนั้นแหละ เออนั่นน่ะตรงไปเลยไม่ใช่คนละโอ้โห ตรงไปทางนั้นแหละดูตามคลิปเมื่อกี้นะ
ฟังเสียงดนตรีเอาถ้ามันมารู้
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทางนั้นหันหลังกลับหันหลังกลับหันหลังเออนั่นน่ะตรงไปทาง
นี่ประตูนี้ไม่เข้าเดียวเมื่อกี้เรามุดอะ
อ๋อ รู้แล้วแต่ว่ามันที่เราเห็นในคลิปมันตรงไปทางโน้นนู่นน่าเห็นไหมประตูพัง ไปเลย go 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 move it หายตายสิเอาละพักพวกไปต่อ เอาละไปจัดการมันได้แล้ว ดึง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  เอาละไปจัดการมันได้แล้วดึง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  เออ ซ้าย25อังเคิลเอคือวันซ้าย25ลบ50ยิงเพื่อหวังผล
ทีนี้ตันแล้วครับ
ทราบแล้วซ้าย25อังเคิลเอคือวันเปลี่ยน โอ้โอ้ หัวทู่
ส่องไปเห็นพอดี
โอ้ ทำไมเราขวานนอนยังวะ แต่เล่นเงี้ยเล่นตกใจง่ายในเล่นฮาดี ไม่ใช่คนหน้าด้านผีมายืนดูนิ่งปิ๊กอยู่ มันจะเป็นหนุกอะไรเล่นเกมผีแล้วไม่ตกใจ มันต้องตกใจกันบ้าง
จะเปิดยังไง
เปิดยังไงก็ขึ้นบันไดไปเลย
อ๋อเฮ้ยมันยังไม่ขึ้นบันไดอีกชั้นก่อนเหรอ
ส่งกำลังมาเลยส่งกำลังมาเลยข้างหลังเราไม่ดูเหรอ ส่งกำลังมาเลย ส่งกำลังมาเลย เอเลี่ยนน่ากลัวจังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ดวงเอ้ย เกลียดไอ้ดวงจัง
มันเป็นตัวละครหนึ่งตัวในเกม
แม้ว่าเสียงเอเลี่ยน
3
2
1
1 go go อาย ข้างหลังบินอะมีหรือเปล่าล่ะไอ้ที่เปิด นั่นไง ผมชอบเสียงเอเลี่ยนมากครับเสียงเอเลี่ยนมันน่ารักดี เปิดห้องไปสิบินเอเลี่ยนไอพวกนู้นรถช่วยเห็นไหมครับเสียงเอเลี่ยนน่ารักมากเลย เสียงมันน่ารักน่าเอามาทำเป็นลิงโทนจริงๆ ตามรถไปตามรถไปปิดไฟฉายปิดไฟฉายตามรถไป Carter Mother Quad you're up ahead of section อะไร section A section 1 วะ Shut down the security system ปิดระบบรักษาความปลอดภัย แล้วจะไปปิดตรงไหน
รถนี้พักพวกก็ไม่ยอมลงมาเลยให้กูบู๊คนเดียว
โอ้ยพวกบอสเราเข้าใจคำว่าบอสไหมครับว่าบอสเป็นได้ทุกพวกแหละ
เรดาร์นี้ไม่ได้ช่วยเลยเลย
โอ้เรดาร์ไม่ได้เชื่อเลยเลยเอเลี่ยนมาก็ไม่บอกสักแอะ มาแต่ระบบล้วนให้ตกใจเล่นเลยนะ นั่นนั่น ด้วงบิน7 เมตร 3-4 ตัวข้างบน เดินไปเลยเดินไปเลยอย่าชี้ เอ อา ปีหมอปีหมอปีโอ้โห ข้างหลังโอ้โอ้ เอ รู้สึกว่าระยะมันจะไกลกว่าบินเยอะเลยนะ โอ้เฮ้ยเฮ้ยไอ้เพื่อนโดนลากไป จับไว้อ้าย ผิดทางแล้วเธอ ตรงไป ตรงไปเลี้ยวซ้ายเจอมุมซ้ายก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายมันจะวนกันเป็นสี่เหลี่ยมเข้าใจไหม ระวังรถเหยียบระวังรถเหยียบบินรถเหยียบ Hey you shoot me shoot me again shoot me again I'm carry เห็นไหมมันโดนลากเข้าอุ้ย กินไม่มีมารยาทเลยกินเสียงดัง
เรายิงมันตายไหมเนี่ย
Oh no we got to get to the security
อะไรเนี่ย
look like there are service run tunnel อะไรอ่ะ กูเปิดซิ สงสัยต้องไปเปิดสวิตช์ก่อน ตรงนี้อย่าปิดอย่าปิดอย่าปิดเอเลี่ยนมาเปิดไม่ทันเดี๋ยว เดินตามท่อระบายน้ำไป โอ้โห เอเลี่ยนมาแล้ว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 ไป เราจบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับพอเอ้ย save ก่อน save ก่อน จบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับช่วย